สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนในเรื่องของ การเรียงคำให้เป็นประโยค ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องประโยคสามส่วนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันแล้วนะคะ เราก็จะไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะ สามารถบอกส่วนประกอบของประโยคสามส่วนได้ ข้อสอง แต่งประโยคได้ตามหลักของภาษา ข้อสาม เห็นความสำคัญของการใช้ประโยคให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะคะ นี่คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูความหมายของประโยคนะคะ หมายถึงอะไร ประโยคก็หมายถึงการนำคำมาเรียงต่อกัน แล้วได้ใจความสมบูรณ์ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ประโยคก็จะประกอบไปด้วยนะคะ สามส่วนมีดังนี้นะคะ ก็มีประธาน บวกกริยา บวกกรรม ประธานก็คือผู้กระทำ เช่น คน สัตว์ หรือสิ่งของ กริยาคือการกระทำหรืออาการ เช่น กิน นั่ง ยืน นอน เดิน กรรม คือผู้ถูกกระทำ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแนนก็มีเพลงประโยคสามส่วนนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองฝึกร้องกันนะคะ เด็กๆหลายคนก็อาจจะเคยร้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาร้องกันพร้อมๆกับเพื่อนๆดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาอ่านเนื้อหาเพลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยร้องนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาอ่านไปตามพร้อมกับคุณครูแนนเลยนะคะ ประโยคสามส่วน มีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำ คำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ค่ะ เมื่อเราได้ฝึกเนื้อ ร้องเนื้อหาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินนั้นเป็นกริยา กรรมนั่นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน เด็กๆลองไปฝึกร้องกันดูนะคะ เพลงนี้ก็จะทำให้เด็กๆทุกคนนะคะ จดจำว่าประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ จะได้จำได้อย่างแม่นยำเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าการแต่งประโยคสามส่วนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะคะ ก็จะมีประธานกริยาและก็กรรม เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยว่า ถ้าประโยคสามส่วนจะมีอย่างเช่นอะไรบ้าง ฉันกินข้าวนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ฉันก็คือประธาน กินก็คือกริยา ข้าวก็คือกรรมนะคะ ก็จะแต่งประโยคได้ว่า ฉันกินข้าว เดี๋ยวมาดูประโยคต่อไปนะคะ แม่เป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา ปลาเป็นกรรม ก็จะแต่งประโยคได้ว่า แม่ซื้อปลา ต่อไปนะคะ อ่า ประธานก็คือพี่ กริยาก็คือกวาด บ้านก็คือเป็นกรรมนะคะ จะแต่งประโยคได้ว่า พี่กวาดบ้าน ต่อไปค่ะ อ่า ประธานก็คือพ่อ กริยาคือตัด กรรมก็คือต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นประโยคว่า พ่อตัดต้นไม้ ประธานก็คือน้า กริยา ล้าง กรรมก็คือจานนะคะ จะแต่งประโยคได้ว่า น้า ล้างจาน ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูทำให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ว่าประโยคสามส่วนนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้การบ้านวันนี้ที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนไปทำก็คือ ให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มาแต่งประโยคสามส่วน แล้วก็เขียนลงในสมุด คุณครูคุณครูมีคะแนนให้ข้อละสองคะแนน คะแนนเต็มสิบคะแนนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าการบ้านคุณครูให้เด็กๆมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่า เขียนวันที่ตามตัวอย่างคุณครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าโต๊ะ เด็กๆก็แต่งประโยคคำว่าโต๊ะมานะคะ ข้อสอง ผักบุ้ง ข้อสาม กระต่าย ข้อสี่ เชือก ข้อห้า ทะเล มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ ลองแต่งมาดูนะคะ เด็กๆไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนในรายวิชาภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ